วันนี้เสนอตอนการจุให้ลงทุนแชร์ลูกโซ่ถ้าบ่อยากติดโผต้องป้องกันอย่างใด การจุให้ลงทุนในรูปแบบแชร์ลูกโซ่เป็นการจุที่อันตรายนักๆเลยมักจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุที่บ่ตันระวังเนื้อระวังตัวการอธิบายให้ผู้สูงอายุเข้าใจถึงความเสี่ยงจากการลงทุนประเภทนี้และก็วิธีป้องกันตัวเก่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อให้สามารถหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อได้บัดเดี๋ยวนี้มีหลายโครงการที่อ้างว่าฮือผลตอบแทนนักฮือผลตอบแทนบวยแต่ของแต่มันเป็นการจุที่มีชื่อว่าแชร์ลูกโซ่หรือแผนการลงทุนโดยปกติจะมีลักษณะการให้คนเอาสตางค์ไปลงทุนแล้วก็บอกว่าได้กำไรนักแน่นอนหลายสิบเปอร์เซ็นต์แต่ระบบนี้จะบ่สามารถจ่ายผลตอบแทนให้ไผได้เมินเพราะสตางค์ที่ได้มาจากคนอื่นที่ลงทุนเข้ามาใหม่ตายที่สุดแล้วก็หายแซบคนมาขี้ล่าขี้ลุนซ้ำหายจะบ่ได้อะหยังสักอย่างสามลักษณะของแชร์ลูกโซ่หนึ่งผลตอบแทนสูงเกินแต่ไปหน่อย มันก็จะอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนนักในระยะเวลาสั้นๆโดยติ่มต้องแยะอะหยังสักอย่างนั่งปกขาไก่งอนสวายตีนแดกๆบ่อันก็แค่เจิญคนอื่นมาลงทุนแหม สองบ่มีการลงทุนแต่ เนื่องจากเอาสตังค์ที่ลงทุนเนี่ยบ่ได้เอาไปเงี้ยอะหยังในกิจการหรือธุรกิจที่มันมีแต่นะแต่มันมาจากการจวนให้คนอื่นเอาสตังค์มาเปาะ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 กันตะนะ สามใจการจวนคนที่เข้าร่วมในแชร์ลูกโซ่ก็จะต้องจวนคนอื่นมาแหมเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนกันถ้าว่าหาคนใหม่เข้ามาบ่ได้ก็จะบ่ได้รับกำไรที่บอกกล่าวกันเอาไว้หั่นสปะเนอแล้วกันถ้าว่าหลงเจื้อลอแล้วก็ลงทุนในแชร์ลูกโซ่ลอมันจะมีอะหยังกันเกิดขึ้นน่ะหนึ่งก็เสี่ยงเรื่องหน้ากาสตางค์ที่ลงทุนไปจะไม่ได้รับการจ่ายผลตอบแทนตามที่สัญญาไว้เพราะการจ่ายผลตอบแทนจะมาจากคนที่คนอื่นที่เข้ามาลงทุนใหม่น่ะซึ่งมันไม่ได้มีคนมาลงทุนเพิ่มละบอระบบก็แหลกสลายผู้คนก็จะเสี่ยงสตางค์บดอกบได้ สองความเสี่ยงทางกฎหมายแชร์ลูกโซ่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายในหลายประเทศกันถ้าว่าคุณตกเป็นเหยื่อแล้วก็เผยแพร่กะว่าจวนคนอื่นเข้ามาเข้าร่วมแล้วบอก็อาจจะได้รับผลกระทบทางกฎหมายโตยมาเสี่ยงสตังค์และอย่างติดคอกแหมเนอร์ สาม ปัญหาทางจิตใจแล้วก็ความเครียดหูตัวว่าถูกจุละบอสตางค์ก็บ่ได้กำไรก็บ่มีอาจจะยิ่งให้เกิดความเครียดบางอันก็มีปัญหาทางด้านจิตใจวิธีป้องกันตัวเก่าจากการตกเป็นเหยื่อของแชร์ลูกโซ่ง่ายเคาะและเดียวนะหนึ่งอย่าหลงเชื่อผลตอบแทนที่มันสูงเกินแต่จะไปขี้โลภกันถ้าว่ามีไผ่มาบอกว่าลงทุนแล้วจะได้ผลตอบแทนสูงนักหนาปาป้านในระยะเวลาบัดเต้าใดบ่ต้องเงียอะอย่างสักอย่างบ่ต้องเสี่ยงนั่นคือสัญญาณของการจุชัดเจน สอง อย่าลงทุนถ้าบ่มั่นใจ ถ้าว่าสตังค์มันบูดแล้วนะ ใครเอาสตังค์มายี่อย่างสักอย่างเนี่ยนะ ก่อนจะลงทุนไอ้อย่างก็กวดสอบข้อมูลแยงให้ดีตีให้ทองก่อนเนอะ ถ้าบ่มั่นใจว่าลงทุนในสิ่งที่มันถูกต้องก่อนนี่ หรือมีการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนนี่ หลีกเลี่ยงไปเตอะ ปล่อยให้สตางค์มันบูดไปฮะนะ บ่เป็นหยัง มันตึงบ่เน่า มันบูดบ่ได้ สาม ขอกำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ กันถ้าว่ามีไผมาจวนลงทุน ถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินก่อน อย่างเช่น ธนาคาร หรือผู้ที่ให้คำแนะนำที่เชื่อถือได้ก่อนจะตัดสินใจ และไอ้คนที่เชื่อถือได้เนี่ยน่ะ พอดีๆก็เนอะ ก็เดี๋ยวก็จะถูกจู้แหมทะเลินนึ่ง สี่ ระมัดระวังการจวนคนอื่นนะ กันถ้าปะว่าแชร์ โครงการลงทุนที่มันบ่ชัดเจน บ่น่าเชื่อถือเอ๊ะมันยังได้ยังเบาบ่ฮัว ระมัดระวัง บ่ควรจะจวนไผ่เข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่บ่เข้าใจเรื่องการลงทุนเลย ขอให้ตระหนักไว้ว่าแชร์ลูกโซ่เป็นการจุที่อันตราย และมักจะยังให้ผู้ที่ลงทุนเสี่ยงสตางค์ในที่สุด กันถ้าว่าบ่อยากให้ตกเป็นเหยื่อ ระมัดระวังก่อนเนอ บ่ควรจะหลงเชื่อโฆษณาที่ว่าผลตอบแทนสูง ซึ่งมันเป็นไปบ่ได้ กันถ้าว่าต้องการจะตรวจสอบข้อมูล ก็ขอให้ตรวจสอบข้อมูลแบบแต๊ๆว่าว่ากึดให้รอบคอบกันก่อน ที่จะตัดสินใจเนี่ยอย่างซ้ำอันซ้ำอย่าง ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเจียงใหม่ สมาคมสื่อจามเทวีละปูน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ และหน่วยงานประจำจังหวัดเจียงใหม่สภาองค์กรของผู้บริโภค สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์